ถ้าคุณเคยสงสัยว่าท่ามกลางยุคสมัยที่เรามีเทคโนโลยีล้ำหน้าไปไกลถึงระดับ 5G ยุคที่เราสามารถสื่อสารข้ามโลกได้เพียงปลายนิ้ว แต่ทำไมความเชื่อลึกลับเรื่องของเขมรหรือไสยศาสตร์จากดินแดนพระนครยังคงเป็นกำแพงหนาที่สั่นคลอนความรู้สึกของคนไทยมาได้นานนับพันปี คำว่าไสยศาสตร์เขมรสำหรับบ้านเรา มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเขย่าวขวัญในวงเล่า แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจที่มองไม่เห็น และบางครั้งมันคือรอยร้าวที่ซ่อนอยู่ในความสัมพันธ์ระหว่างพรมแดนที่คุกรุ่นอยู่ตลอดเวลา แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาเล่าแค่เรื่องผีที่ออกมาหลอกหลอน เพราะพวกเรา Spoiler Alert จะพาคุณไปสำรวจความจริงที่ทั้งมืดมน ลึกซึ้ง และในบางมุมมันกลับกลายเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดจนเกือบจะเรียกได้ว่าตลกร้าย ลองนึกภาพดูนะครับ ในขณะที่โลกภายนอกมองว่าดินแดนกัมพูชา คือศูนย์กลางของมนตราที่น่าเกรงขาม มีอาจารย์ที่สามารถเสกตะกรุดให้หนังเหนียว หรือทำพิธีเรียกเงินเรียกทองให้ไหลมาเทมา แต่ภาพที่ย้อนแย้งที่สุดกลับปรากฏขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์ และปัญหาสังคมของประเทศพวกเขาเอง หลายคนอาจจะเคยตั้งคำถามด้วยความสงสัยปนตลกว่าถ้าไสยศาสตร์เขมรนั้นมีอำนาจพิเศษ ถึงขั้นดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างได้จริง ทำไมเราถึงยังเห็นประเทศกัมพูชาประสบปัญหาทางเศรษฐกิจที่เรื้อรัง ทำไมปัญหาความยากจนและการคอร์รัปชันถึงยังคงเป็นเงาตามติดที่สลัดยังไงก็ไม่หลุด หรือแม้แต่ในวันที่เกิดวิกฤตการณ์ทางการเมืองอย่างรุนแรง ทำไมเราถึงไม่เคยเห็นกองทัพมนตรามาเสกให้กระสุนปืนกลายเป็นดอกไม้ หรือใช้คาถากำบังตัวพาประเทศก้าวข้ามผ่านความขัดแย้งเหล่านั้นไปได้ เข้าไปถึงรากเหง้าที่เชื่อมโยงระหว่างประเทศไทยและเขมร ถ้าคุณพร้อมที่จะดำดิ่งไปกับความลี้ลับที่แฝงไปด้วยความย้อนแย้ง และอยากรู้ว่าทำไมของที่ขลังที่สุดกลับแก้ปัญหาพื้นฐานของประเทศตัวเองไม่ได้ กดไลค์คนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่เมตตากดให้นะครับ เรามาเริ่มกันในส่วนที่สำคัญที่สุดของเรื่องนี้ นั่นคือโครงสร้างอำนาจในโลกเร้นลับ หลายคนอาจคิดว่าเรื่องพวกนี้เป็นแค่การเสกคาถาแบบไร้ทิศทาง แต่ในความเป็นจริง ศาสตร์จากดินแดนพระนครมีลำดับชั้นที่เข้มงวดและซับซ้อนยิ่งกว่าที่เรารู้จักกันทั่วไป มันไม่ใช่แค่เรื่องของอาคม แต่มันคือโครงสร้างทางสังคมที่ยึดโยงผู้คนไว้ด้วยกันมานานนับร้อยปี เริ่มที่อาจารย์ในลำดับชั้นสูงสุดและเป็นจุดรวมใจของชุมชน ก็คืออาจารย์ หากคุณไปตามหมู่บ้านในกัมพูชา คนกลุ่มนี้คือคฤหัสถ์ผู้ทรงศีลที่ได้รับความเคารพในฐานะผู้นำพิธีกรรม เป็นสะพานเชื่อมที่แข็งแกร่งที่สุดระหว่างชาวบ้านกับพุทธศาสนา บารมีของอาจารย์ไม่ได้มาจากอำนาจการทำร้ายใคร แต่มาจากความเมตตาและระเบียบแบบแผนที่งดงาม ซึ่งจุดนี้เองที่คนไทยมักจะจำสลับกับหมอผี ขยับลงมาที่ความใกล้ชิดกับวิถีชีวิตคือระดับของครูหรือกรูเขมรท่านคือหมอผี คนกลุ่มนี้คือหมอพื้นบ้านที่รอบรู้สารพัดนึกตั้งแต่สมุนไพรหายากไปจนถึงการสื่อสารกับวิญญาณ แต่ในกลุ่มของกรูนี้เองที่มีรอยแยกที่น่าสนใจเพราะถูกแบ่งออกเป็นสองขั้วอย่างชัดเจน คือสายขาวที่เน้นเมตตาและการรักษา สายดำที่เรียกว่าทมซึ่งหมายถึงผู้หลงใหลในอำนาจและใช้อาคมเพื่อทำลายผู้อื่น นี่คือจุดที่คนไทยหวาดระแวงที่สุดเพราะภาพจำเรื่องการเสกของเข้าท้องมักติดอยู่กับชื่อของกรูสายดำเหล่านี้นี่เอง ต่อมาคืออาร์คหรือกระสือในจุดที่มืดมิดที่สุด ซึ่งในมิติไสยศาสตร์เขมร มันคือภาพสะท้อนของคนที่รักษาตัวตนไม่ได้ อาร์ฟคือคนที่เคยเรียนวิชาขั้นสูง แต่กลับพ่ายแพ้ต่อกิเลสหรือผิดครูอย่างรุนแรง จนอาคมที่ควรจะเป็นเกราะคุ้มครอง กลับกลายเป็นพิษร้ายที่กัดกินวิญญาณจากภายในจนสูญเสียความเป็นมนุษย์ การเป็นอาร์ฟจึงไม่ใช่แค่เรื่องผีหลอกคน แต่มันคือบทลงโทษทางจิตวิญญาณที่โดดเดี่ยวชั่วนิรันดร์ สุดท้าย เนี้ยตาว่ากันว่าสิ่งนี้คืออำนาจที่สถิตอยู่กับแผ่นดิน คือวิญญาณบรรพบุรุษผู้ปกปักรักษาพื้นที่ เนียตามีอิทธิพลสูงมากต่อการตัดสินใจของคนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระดับหมู่บ้าน หรือการเจรจาพรมแดน ซึ่งความเชื่อนี้นี่เองที่เป็นชนวนสำคัญที่ทำให้เขาพระวิหารไม่ใช่แค่ซากปรักหักพัง แต่มันคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยอำนาจทางจิตวิญญาณที่ทั้งสองฝ่ายต้องการต่างครอบครอง ลำดับชั้นเหล่านี้คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงความเชื่อของไทยและเขมรมาตลอด ความอินที่คนไทยมีต่อเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการที่เราเชื่อมโยงโครงสร้างเหล่านี้เข้ากับวิถีชีวิตของเราเอง ผ่านความรู้สึกที่ทั้งเคารพและหวาดระแวงไปพร้อมๆกัน ทีนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นหรืออินกับเรื่องราวนี้ นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ในช่วงกรณีพิพาทเขาพระวิหารในปี 2551 ถึง 2554 แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการยิงกันด้วยอาวุธหนัก หรือการเผชิญหน้ากันของกองกำลังทหารเพียงอย่างเดียวเพราะรากเหง้าของเรื่องนี้มันคือปมแค้นที่ถูกฝังลึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ยุคที่มหาอำนาจตะวันตกเข้ามาขีดเขียนโชคชะตาให้คนในภูมิภาคนี้ต้องขัดแย้งกันเอง หากเราจะพูดถึงความยุติธรรม ปมใหญ่ที่สุดคือการที่ประเทศไทยของเราถูกฝรั่งเศสเอาเปรียบ ผ่านเรื่องของแผนที่ในยุคอาณานิคม การปักปันเขตแดนตามหลักสากลควรยึดถือหลักสันปันน้ำ ซึ่งสิ่งนี้เป็นเกณฑ์ที่สำคัญที่สุด และหากยึดตามหลักการนี้ ตัวปราสาทเขาพระวิหารที่ตั้งอยู่บนชะง่อนผาสูงชันฝั่งไทย จะต้องอยู่ในเขตแดนไทยแบบ 100% แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือฝรั่งเศสกลับใช้อิทธิพลและชั้นเชิงทางเทคนิคลากเส้นแผนที่ระวังดงรักขนาด 1:200,000 ให้ตัวปราสาทไปอยู่ในเขตกัมพูชาแทน ซึ่งมันขัดกับสภาพภูมิศาสตร์จริงอย่างสิ้นเชิง และความเจ็บช้ำนี้ก็ถูกตอกย้ำอีกครั้งในปี 2505 เมื่อศาลโลกได้ตัดสินยกพื้นที่ปราสาทให้เป็นของเขมร โดยเลือกที่จะยึดตามแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำขึ้นมาเป็นหลัก มากกว่าจะฟังเสียงเหตุผลของหลักสันปันน้ำซึ่งถูกใช้เป็นสากล นี่คือบาดแผลทางประวัติศาสตร์ที่ทำให้คนไทยรู้สึกว่าเราถูกโกงทางกฎหมาย โดยกลุ่มคนที่มองไม่เห็นคุณค่าของพื้นที่จริงๆ จนกระทั่งเกิดความตึงเครียดระลอกใหม่ที่ประทุ ทหารที่ประจำการอยู่แนวหน้าทั้งสองฝ่ายต่างรู้ดีว่าท่ามกลางเสียงปืนใหญ่ที่คำรามสลับกับความเงียบงันในป่าทึบ มีสงครามที่มองไม่เห็นเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา มีรายงานและคำบอกเล่าจากทหารพรานในพื้นที่ว่า ฝั่งกัมพูชาได้มีการนำวิชาอาคมที่เขาถนัดมาใช้เป็นกลยุทธ์สำคัญ ทางการจัดเตรียมพิธีกรรมตัดหัวหมูเซ่นสรวง และทำพิธีสาปแช่งกองทัพไทยตามแนวชายแดนเพื่อเป็นการตัดไม้ข่มนาม สิ่งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องงมงาย แต่มันคือการใช้จิตวิทยามนตราเพื่อสร้างความหวาดกลัวและกดดันขวัญกำลังใจทหารไทย เพราะพวกเขารู้ดีว่าลึกๆแล้วคนไทยอย่างเรายำเกรงในอาถรรพ์ของดินแดนพระนครแห่งนี้มากขนาดไหน แต่แน่นอนว่าในฝั่งไทยเราเองทั้งกองทัพและคณะสงฆ์ในพื้นที่ไม่ได้นิ่งนอนใจและปล่อยให้ทหารต้องเผชิญกับอำนาจมืดเพียงลำพัง ทางเราก็ได้มีการจัดพิธีสวดถอนหรือพิธีปัดเป่าอัปมงคลครั้งใหญ่ที่ผามออีแดงเพื่อเป็นการล้างคำสาปแช่งและส่งพลังงานลบกลับไปสู่จุดเริ่มต้นวัตถุมงคลที่ถูกส่งไปถึงมือทหารในตอนนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องรางทั่วๆไปแต่คือเหรียญมหาปราบและวัตถุมงคลของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินซึ่งจุดนี้คือสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดในสมรภูมินี้เพราะหลวงปู่สวง ท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่ได้รับความเคารพอย่างสูงจากทั้งคนไทยและคนเขมรท่านเปรียบเสมือนจุดเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณเพียงหนึ่งเดียว ท่ามกลางความขัดแย้งไสยศาสตร์ในตอนนี้จึงกลายเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเพราะมันเป็นทางอาวุธที่ใช้ฟาดฟันกันแต่ในขณะเดียวกันทหารทั้งสองฝั่งต่างก็มีรูปของหลวงปู่สวงห้อยคอหรือพกติดตัวเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวสุดท้ายเหมือนกันการปะทะกันทางจิตวิญญาณครั้งนั้นจึงจบลงด้วยสภาวะที่ยันกันอยู่หรือที่นักวิเคราะห์บางคนเรียกมันว่าไสยศาสตร์สมมาตรเพราะเมื่อต่างฝ่ายต่างถือรหัสอาคมเล่มเดียวกันมีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งพอกันจากครูบาอาจารย์คนเดียวกันท้ายที่สุดอาถรรพ์เหล่านั้นจึงไม่สามารถทำลายล้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้แบบเบ็ดเสร็จและผลแพ้ชนะจึงต้องกลับไปตัดสินกันที่ความเป็นจริงของแสนยานุภาพทางทหารและความมีสติของผู้นำเท่านั้น ทีนี้เราลองมาขยับออกจากสมรภูมิชายแดนแล้วย้อนกลับเข้ามาสำรวจสมรภูมิที่ซับซ้อนที่สุดนั่นก็คือสมองของเราเองหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าในเมื่อเรามีวิทยาศาสตร์ที่อธิบายทุกอย่างได้แล้วทำไมศาสตร์ที่ดูเหมือนเรื่องแฟนตาซีเหล่านี้ถึงยังทำงานได้ผลอย่างน่าอัศจรรย์ในศตวรรษที่ 21 คำตอบอาจจะไม่ได้ซ่อนอยู่ในตำราใบลานโบราณแต่มันอาจจะซ่อนอยู่ในกลไกการทำงานของจิตใจมนุษย์ที่ถูกหล่อหลอมมานับพันปี ปรากฏการณ์แรกที่เราต้องทำความเข้าใจก็คือ placebo effect หรือปรากฏการณ์ยาหลอกที่ส่งผลต่อพลังด้านบวก ลองนึกภาพทหารคนหนึ่ง เขากำลังจะก้าวเข้าสู่สมรภูมิ สถานที่ซึ่งมีความตายรายล้อมอยู่ทุกฝีก้าว หากเขาไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเลย ความกลัวจะทำให้กล้ามเนื้อสั่นเทา และสมองก็ตื้อตัน แต่ทันทีที่เขาสวมเหรียญมหาปราบหรือผ้ายันหลวงปู่สวง วัตถุที่เขาเชื่อสุดหัวใจว่าสิ่งนี้คือเกราะคุ้มกันชั้นยอด สมองก็จะเริ่มสั่งการทันที มันจะหลั่งสารสื่อประสาทอย่างโดปามีนและเอนโดรฟินออกมา สารเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดความเจ็บปวด แต่มันยังเข้าไปกดความวิตกกังวล ทำให้สมาธิพุ่งสูงขึ้นอย่างมหาศาล ความเชื่อที่รุนแรงนี้เองที่ทำให้พวกเขามีปฏิกิริยาตอบโต้ที่รวดเร็วและแม่นยำกว่าปกติ จนดูเหมือนว่าพวกเขามีอำนาจวิเศษคอยคุ้มครอง มนตราในแง่นี้จึงไม่ได้สถิตอยู่ที่ตัววัตถุ แต่มันคือการปลดล็อกขีดจำกัดของร่างกายผ่านศรัทธาที่แรงกล้า แต่ในมุมกลับกัน ความน่ากลัวที่สุดคือสิ่งที่วิทยาศาสตร์เรียกว่า nocebo effect ซึ่งนี่คือคำอธิบายของอาการโดนของหรือถูกอาถรรพ์กัดกิน ที่เห็นภาพชัดที่สุดก็คือ หากใครคนหนึ่งมีความเชื่อฝังหัวตัวเอง ว่ากำลังถูกคุณไสยเขมรเล่นงาน หรือถูกสาปแช่งจากหมอผีสายดำ สมองจะสั่งการให้ร่างกายเข้าสู่สภาวะเครียดเรื้อรังขั้นสูงสุดทันที ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน เพื่อเตรียมรับมือกับภัยที่มองไม่เห็น สภาวะนี้จะเข้าไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันโดยตรง ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ ระบบย่อยอาหารล้มเหลว และทำให้นอนไม่หลับอย่างต่อเนื่องนานนับเดือน จนในที่สุดร่างกายจะค่อยๆทรุดโทรมและอวัยวะภายในล้มเหลวไปจริงๆ นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเรียกว่าอาการตายเพราะของเข้าตัว แต่ในทางการแพทย์มันคือการที่สมองของคุณเองนั่นแหละที่สั่งให้ร่างกายทำลายตัวเองจนดับสูญเพียงเพราะความกลัวที่หยั่งรากลึก นอกจากนี้ยังมีเรื่องของจิตวิทยาหมู่ที่เราต้องพูดโดยในสังคมที่ปิดตัว หรือในหมู่บ้านชนบทที่มีความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เข้มข้น ความกลัวสามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วกว่าไวรัส เมื่อคนหนึ่งเริ่มมองเห็นภาพหลอน หรือเชื่อว่าเห็นแม่มดหรือหมอผี ความเครียดที่ส่งต่อกันจะทำให้คนทั้งกลุ่มเกิดอุปทานหมู่จนมองเห็นสิ่งเดียวกันแต่ทำสิ่งเดียวกันได้โดยขาดสติ ซึ่งสิ่งนี้คือรากเหง้าของคดีสะเทือนขวัญอย่างการล่าแม่มด หรือการรุมประชาทัณฑ์ที่เราเห็นในหน้าข่าว เรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าไสยศาสตร์เขมรไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเหนือธรรมชาติที่พิสูจน์ไม่ได้ แต่มันคือซอฟต์แวร์ทางวัฒนธรรมที่ถูกติดตั้งมาในสมองของเราตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษ โดยมันทำงานผ่านกลไกทางชีวภาพที่ซับซ้อน และใช้ความเชื่อเป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนตัวตนของเราให้ดีขึ้นหรือแย่ลงไสยศาสตร์จึงเปรียบเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนว่าเรามีสติในการควบคุมซอฟต์แวร์ในหัวของเราเองมากแค่ไหนต่อสุดท้ายแล้ว มนตราที่ทรงพลังที่สุดไม่ได้มาจากปลายนิ้วของหมอผีคนไหน แต่มันคือความคิดที่พลุ่งพล่านอยู่ในหัวของเรา และสุดท้าย เมื่อเราถอยหลังออกมามองภาพรวมทั้งหมดเราจะพบว่าไสยศาสตร์เขมรไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าปรัมปราที่ห่างไกลจากความจริง แต่มันคือกระจกเงาบานใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นทุกแง่มุมของความเป็นมนุษย์ทั้งความรัก ความโลภ ความหวาดกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุด การที่คนไทยเรายังคงมีความยำเกรงต่อศาสตร์เหล่านี้ คือหลักฐานที่ยืนยันว่าเรายังมีรอยแผลเป็นทางประวัติศาสตร์ และยังเหลือความระแวงที่สืบทอดกันมาผ่านความสัมพันธ์ชายแดนที่เปราะบาง แต่อย่างที่เราได้วิเคราะห์กันไปครับ ว่าในโลกที่ความเป็นจริงทำงานควบคู่ไปกับพลังของสมอง สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้เราไม่ถูกความมืดกลืนกิน ไม่ใช่การเสาะหาวัตถุมงคลที่หายากที่สุด แต่มันคือการรักษาสติและตัวตนของเราไว้ให้มั่นคงที่สุดต่างหากกรอบป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกใบนี้ จึงไม่ใช่ผ้ายันต์หรือเหรียญอาคม แต่มันคือการรู้เท่าทันความคิดของตัวเอง สติที่จะทำให้เรามองเห็นความแค้นและการตัดสินใจที่ไม่ยุติธรรมในอดีต เป็นบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้เพื่อก้าวข้าม ไม่ใช่เพื่อตอกย้ำให้มันลุกลามต่อไป การเติบโตที่แท้จริงคือการค้นพบว่าแม้อาคมจะดูน่ากลัวแค่ไหน แต่มันไม่เคยเอาชนะความจริงใจที่ประกอบไปด้วยสติที่ตั้งมั่นได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว หวังว่าเรื่องราวที่พวกเรา SpoilerAlert นำมาแบ่งปันในวันนี้ จะช่วยให้คุณเข้าใจความลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่หลังม่านของศาสตร์ลึกลับ และเข้าใจว่าทำไมพรมแดนที่ดูสงบ และที่สำคัญที่สุดคือการที่คุณได้กลับมาอยู่กับปัจจุบันด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง เรื่องราวมนตราที่ดูเหมือนจะเกินจริงนี้ กลับทิ้งร่องรอยไว้ในประวัติศาสตร์ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต แล้วคุณล่ะครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งที่พร้อมจะสั่นคลอนความรู้สึกของคุณ คุณเชื่อว่าอะไรคือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในชีวิต คอมเมนต์คุยกับพวกเราได้นะครับ ทุกความคิดเห็นคือพลังใจที่สำคัญของพวกเราจริงๆ สำหรับวันนี้ SpoilerAlert ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนก้าวเดินไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ และเริ่มต้นปีใหม่ โดยเชื่อว่ามันจะเป็นปีที่ดีที่สุด สวัสดีปีใหม่ครับ